คราวนี้พี่นีต้องถามเลยคอนเทนต์18บวกมันเริ่มได้ตอนไหน
อาจจะเป็นโกลแปลกๆนิดนึงในชีวิตเราอยากเป็นดาวโป๊อยากลองเป็นดาวโป๊สักครั้งในชีวิต แบบ
กูอะสมัยก่อนกูยังอยากเป็นโคโยตี้แต่กูเป็นไม่ได้เพราะขาหนีบกูดำเข้าใจปะ
โห ก็อยากลองดูกวางมองว่ามันเป็นแค่อาชีพหนึ่งเท่านั้นแล้วก็เอาจริงกวางไม่ได้คิดว่าจะทำตลอดไปด้วยก็ไม่น่าเป็นไรถ้าลงคอนเทนต์นี้ที่ต่างประเทศก็ไม่น่าผิดกฎหมายอะไรก็ลงแม่งเลยก็เลยแบบตุ้มตามไปอีกรอบนึง
มันมีทั้งแง่บวกและแง่ลบ
คือกวางอ่ะดันไปคิดว่ากวางทำในที่ของกวางแล้วมันคงไม่น่าหลุดออกไปไหนแต่ประเด็นคือคนมันโดดออกไปเยอะ นี่คือปัญหาที่ sex creator เจอก็คือเราไม่สามารถจะฟ้องอะไรได้เลยมีคลิปหนึ่งที่ก็แบบนั่งลีดกีตาร์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเริ่มไม่โฟกัสสิ่งที่เราทำแล้วเอ้ยไม่ร้องไม่ต้องร้องเพลงหรอกมั้งกลับไปร้องคลางมาดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
ตอบคอมเมนต์ที่นั้นอะที่บอกว่าไปร้อง
กวางไม่ค่อยสู้คนเลยพี่ตอบให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพี่ตอบให้ป่ะ อ่ะเชิญไปร้องที่บ้านนู่นไป ปรบมือให้กับรายการของเราวันนี้เพราะว่านี่ค่ะเปิดตัวมาก็ยิ่งใหญ่เลยค่ะแต่ต้องบอกเลยว่าแขกรับเชิญของเราวันนี้คุณกวางเดียร์ลองค่ะกระแสดราม่าชีวิตเขาเข้ม ข้นจริงๆแต่ชีวิตกวางเดียร์ลองจะเข้มข้นขนาดไหนก็คงไม่เข้มข้นไปกว่าสิ่งนี้แล้วจ้านี่เลยค่ะข้าวเกรียบ PR Big Bag อร่อยเข้มเต็มซองนี่ซองใหญ่มากนะคะก็คือเทียบกับหน้านี่เป็นไงฮะนี่ข้างในให้เยอะมากขอแอบโชว์นิดนึงล้นๆพูนๆเลยนะคะข้าวเกรียบของเขาเนี่ยนะคะเป็นรูปวงรีแบบนี้เจ้านี้เจ้าแรกนะคะและตอนนี้นะคะเขามี4รสชาติด้วยกันค่ะรสมะเขือเทศค่ะรสกุ้งสไปซี่รสใหม่ล่าสุดนะคะอย่าง sour cream แล้วก็หัวหอมค่ะและนี่ค่ะรสที่ซานิถืออยู่แบบนี้เลยค่ะคลาสสิกรสสาหร่ายค่ะถ้าดูแล้วนะคะอยากกินตามอยากกินอร่อยแบบนี้นะคะไปซื้อเลยค่ะ 7-Eleven ค่ะหรือร้านค้าชั้นนำทั่วไปนะคะเข้มข้นเต็มปากแล้วค่ะเพราะฉะนั้นขอกินแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวไปเจอเขาเพราะชีวิตเขามันเข้มข้น วันนี้ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าแขกรับเชิญของเราคือน่ารักมาก <laughs> เพราะฉะนั้นวันนี้ถามว่าเบาไหมไม่เบาแต่ถามว่าหนักหนาสาหัสไหมไม่ต้องชีวิตเขาหนักพอแล้วต้อนรับเลยค่ะกวางเดียร์ลองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
จริงไหมเขาบอกว่าหนูจะออกรายการนี้เป็นรายการสุดท้าย
จริงค่ะ
เพราะอะไร
ไม่เวลาหนูออกไปสัมภาษณ์นะพี่มันก็จะมีแบบคำถามเดิมๆเรื่องเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยเรื่องที่ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วว่าแบบมันเป็นยังไงอะไรยังไงบ้าง
อย่างนี้ถ้าวันนี้พี่นีต้องถามซ้ำแบบในเรื่องที่หนูเคยตอบอยู่แล้วต้องขออภัยด้วย
ได้ทำได้ค่ะได้
ได้ แต่พี่นีคิดว่ามันมีหลายคนที่อยากจะรู้ว่าแบบที่ผ่านมาตั้งแต่เด็กๆเลยเป็นยังไงมาจนถึงโตเพราะเอาจริงๆคนไม่ค่อยถามในเรื่องชีวประวัติเท่าไหร่อยากรู้เลยตอนเด็กๆของกวางเนี่ยความฝันเลยจริงๆอยากเป็นอะไร
อ่ะใช่ใช่ใช่ อืม จริงๆกวาง
มีคนเคยถามไหม
เคยมีคนถามแล้วคำตอบไม่เคยอยากเป็นนักร้องเลยอยากเป็นครูสอนร้องเพลง
เฮ้ยคือข้ามขั้นเลย
<laughs> ใช่อยากเป็นครูสอนร้องเพลง
แล้วหนูเรียนด้านนี้ไหม
เรียนค่ะตอนมหาลัยกวางก็เรียนแบบเอก voice มา
อ๋อ
ใช่ แต่เรารู้สึกว่าเราไม่เคยรู้สึกว่าตัวเองมีความเป็นศิลปินมากพอเราหาไม่เจอเราก็แบบเอ้ยแต่เราอยากเป็นครูสอนร้องเพลงเราอยากสอนเด็กๆร้องเพลงอะไรแบบเนี้ย
คราวนี้มาถามว่าเราจะทำงานอะไรดีเราจะทำอะไรดี เนี่ยเริ่มจากอาชีพอะไรก่อน
กวางก็เริ่มจากร้องเพลงนี่แหละร้องตามร้านตอนประมาณมปลาย
อ๋อเป็นนักร้องผับ
ตอนนั้นเด็กมากเริ่มแบบม.6 แล้วก็ร้องตามร้านอาหารผู้ใหญ่ feel ครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย
อะคูสติก
ใช่ส่วนมากก็รับอย่างเงี้ยแต่ว่าเหมือนชีวิตมันไปเปลี่ยนตอนที่กวางไปประกวดร้องเพลงมากกว่า
อ่ะ
เด็กๆไปถ่ายประกวดค่ะ มีแบบ
มีเดอะสตาร์ AF บ้างไหม
เคยไปแต่ไม่ผ่าน <laughs> มีมาสเตอร์คีย์เวทีแจ้งเกิดอะไรกับช่อง3นานมากพี่โคตรนานเลย ฮะ
เด็กไม่รู้อายุ
เด็กไม่รู้จักมั้ง
มาสเตอร์คีย์พี่นีรู้จัก
รอบนั้นก็เข้าไปลึกอยู่แล้วก็มาอีกทีเปี้ยงเลยก็ Thailand Got Talent
เนี่ยแหละเป็นจุดที่แบบทำให้คนรู้จักเนาะว่าแบบโอ้สุดสุดไปเลย
ใช่ ไม่ยุคนั้นมันคือรายการทีวีในยุคสุดท้ายแล้วที่แบบเราคนทั้งประเทศดูทีวีกันเวลาคนรู้จักคนนี้มันก็เลยทั้งประเทศเลย
คราวนี้พอคนรู้จักอะหลังจาก Thailand Got Talent มีแบบไปเดินสายทำงานแบบร้องเพลงอะไรอย่างงี้จริงจังเลยไหม
กวางก็เซ็นสัญญาเข้ากับค่ายค่ายหนึ่งหลังจากจบ
อืม
การประกวดแล้วก็ได้เป็นศิลปินออกซิงเกิลอยู่เพลง2เพลงแต่ตอนนั้นเราเด็ก
อืม
look เรายังไม่ได้เราแบบโอ้โหเด็กเด็กกระโปรงมากเลยเรารู้สึกว่ามันก็ยังไม่แบบไม่ค่อยบูมเท่าไหร่ก็เลยแบบได้ไปทางละครทีวีละครเวทีต่อ
อืม อืม เฮ้ยแต่เสียงเขาเหมาะกับละครเวที
กวางเล่นละครเวทีอยู่ประมาณ 2-3 เรื่อง
เออก็ถือว่าเป็นทางที่เราชอบเลยแหละถูกทางไหม
ก็ชอบค่ะแต่ว่าชอบร้องเพลงบนเวทีได้อยู่แต่ว่ากลับไม่ชอบเรื่องการแสดงพี่
อืม อ๋อเหรอ
มันทรมานน่ะแล้วกวางได้รับแต่
เออมันเหมือนมันถูกบังคับอยู่ในกรอบที่ว่าจะต้องเล่นตามนี้นะพูดแบบนี้นะอะไรอย่างนี้
แล้วกวางได้แต่บทเศร้าๆพี่แล้วคนเราแม่งเศร้าทุกวันไม่ไหวว่ะ
เออ
เดี๋ยวมีงานบ้างไม่มีงานบ้างเราก็มามองหาลู่ทางอื่น
คราวนี้ลู่ทางต่อไปที่เราหาคือ
ก็เป็นการอินฟลูเอนเซอร์เป็นสตรีมเมอร์ค่ะ
เกม
ใช่เล่นเกมหรือว่าแบบ
ทำเพจวาดรูปทำเพจเขียนบันทึกว่างทำหลายอย่างมากก็ทำหลายเพจมาก
พี่นี้อะไปดูอะที่แบบลูกทำโต๊ะทำอะไรอะที่แบบ
อ๋ออันนั้นหนูหาทำหุ่นไว้
เอ้ยมันน่ารักทำไมไม่ทำขาย
มันใช้เวลาโคตรนานเลยอะ
ที่ เคยเห็นมาที่ว่าเป็นโต๊ะเรซิน
โต๊ะเรซินโต๊ะเรซินถ้าพี่อยากให้หนูเก็บดอกไม้ให้ก็มาให้หนูก็ได้นะหนูเก็บให้
เหรอทำได้หมดเหรอ
มาเก็บดอกไม้ก็ได้ใส่ได้หมดเลยแต่ส่วนมากคนเขาจะใส่ดอกไม้กันดอกไม้งานแต่งดอกไม้วันครบรอบ
ทุกวันนี้ก็ยังรับทำอยู่บ้างน่ารักมาก
ก็ รับเฉพาะเพื่อนค่ะเพราะว่าถ้าเวลาออเดอร์เยอะไม่มีเวลา
เพราะมันใช้เวลาใช่ป่ะ
ใช้เวลางานฝีมือใช้เวลามาก
คราวนี้พอไป cast เกมโด่งดังในด้านเกมไหม
เกมไม่ค่อยแต่ว่าคนก็รู้แหละว่าเราแบบเป็น streamer entertain ได้แต่ว่าจะไปดังในด้านของการทำ
อืม
ASMR จ้ะ
ยังไงวะคือ
ASMR เสียงกล่อมนอนเสียงผ่อนคลาย
อ๋อ ที่กูอะเคยไปดูไลฟ์อะแล้วแบบ
โอ้
ใช่ป่ะอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่ซึ่งช่วงแรกอะกวางว่ากวางเป็นคนแรกๆที่เราเข้ามานะการไลฟ์สด ASMR เพราะปกติมีแต่คลิปไม่มีใครทำไลฟ์สดเราก็เอามาไลฟ์แบบในเพจของเราแล้วแบบ
อืม ไม่แล้วคนดูเยอะมากเพราะว่า
คนดูเยอะคนดูเยอะค่ะ
คือสำหรับคนนอนไม่หลับเนาะ
ก็วันละ2 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็นั่งทำวันนี้ก็ช่วงนี้ก็กลับไปทำอยู่ค่ะแคะหู
แล้วไอ้ที่กระซิบอะพูดเป็นประโยคไหม
พูดค่ะ
พูดเป็นเรื่องเป็นราวไหม
ไม่ก็คุยอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบเขา
อ๋อ
อย่างนี้แต่ว่าแบบถ้าเป็นคลิปลง YouTube แบบคนเขาจะแบบอารมณ์แบบมี roleplay บ้างแบบวันนี้แบบคุณป่วยเหรอเดี๋ยวฉันจะดูแลให้แล้วเอาขวดยามาเคาะก๊อกก๊อกเก๊กเก๊กหลายคนแบบว่าเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่าเครียดเรื่องงานเรื่องเรียนเขามาฟังกวางเขาก็บอกมันช่วยได้เยอะทำช่วยเขานอนหลับ
เออเออ อืมแล้วมาเริ่มอาชีพ OnlyFans ได้ยังไง
ช่วงนั้นโควิดเข้ามาแล้วก็มีกระแส OnlyFans มาแบบว่าสาวๆแบบทำเปิด
อืมอืม
account ของตัวเองทำ OnlyFans เราก็เราก็อยากลองเพราะส่วนตัวเราก็ชอบแบบถ่ายรูปเซ็กซี่อยู่แล้วระหว่างทางที่กวางใช้ชีวิตมา
อ่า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  อืม อื อ๋อคือกวางถ่ายรูปแบบชุดว่ายน้ำอะไรอย่างนี้อยู่แล้วถูกป่ะ
กวางก็ถ่ายเซ็กซี่มีบ้างประปรายแล้วก็โดนด่าทุกรอบเลย <laughs> ก็โดนด่าเป็นปกติแต่
เออเออ หมายถึงลูกลงใน IG ตัวเองเหรอ
ใช่ใช่ใช่ลง IG นี่แหละแต่ว่าแบบคนเขาเหมือนเขาไม่ชินกับการที่เรามาจากการเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์แต่ไอ้ก่อนที่เราเป็นเจ้าหญิงดิสนีย์เราก็ไม่ใช่คนเรียบร้อยอยู่แล้วเราแค่เอาเพลงดิสนีย์ไปร้องแต่ไม่ได้หมายความว่าโอ้เราใสๆเป็นเจ้าหญิง
อืมอืม อืม อ่า เออ
มันคนมันแค่เป็นภาพจำ
คน มาติดภาพคนมาติดภาพ
ใช่ใช่ใช่เข้าใจแต่ว่าตอนนั้นกวางรู้สึกว่าเอ้ยเราก็โตพอประมาณนึงแล้วประมาณแบบ 23 24เราก็โตแล้วนะลงรูปเซ็กซี่ใน
อืม อืมอืม
IG บ้าง
อืม
แล้วพอมีกระแส OnlyFans มาเราก็ว่าเราไปลงให้มันเป็นที่เป็นทางดีกว่า
OnlyFans เนี่ยพอเราทำปุ๊บอ่ะมันมีแค่แบบเป็นรูปเซ็กซี่ถูกป่ะ
คือจริงๆอะทำอะไรก็ได้เลย OnlyFans มันไม่จำเป็นต้องแบบเป็นคอนเทนต์เซ็กซี่อย่างเดียวทำกับข้าวเตะบอลอะไรทำ
อ่า ไม่เดี๋ยวคนจะคอมเมนต์พี่นี้มึงทำเหมือนมึงไม่รู้กูรู้แต่กูต้องถามให้คนที่เขาไม่รู้อธิบาย
อาหารอธิบายอีกรอบ
ว่ามันคืออะไรโอเค
ใช่แล้วแต่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเปิดให้ฟรีก็ได้เปิด Account ฟรีก็ได้เหมือน YouTube อะค่ะแต่ว่า YouTube ของเราอันเนี้ยมันล็อกได้ล็อก
เออ
Subscribe แบบจ่ายเงินเป็นรายเดือนได้อะสมมติว่าคุณมีนักกีตาร์คนหนึงเก่งมากอยากสอนแต่ว่าเขาอยากลงในแพลตฟอร์มแล้วสร้างรายได้ไปด้วยเขาก็เข้าไปใน
อืม
OnlyFans ให้ล็อกให้เป็น Subscribe ใครอยากรู้วิธีการเล่นกีตาร์แบบนี้นี้นี้เหมือนเป็นค่าความรู้อะไรอย่างเงี้ยก็ Subscribe ไป
อ๋อเข้าใจแล้ว กูว่า feel มันอะคล้ายๆไฮไฟเหมือนกันนะหูยไฮไฟอีดอกเก่ามากมันเหมือนว่ามีแบบมีเป็นบล็อกของเราอะที่แบบเพื่อนสนิทที่จะได้เห็นคนกี่คนที่จะได้เห็น
ไฮไฟ อ่ะ ใช่
เพราะฉะนั้นไอ้คนที่จะได้เห็นนะคือคนที่สมัครสมาชิกเราเท่านั้นแปลว่าเขาคืออยากดูชีวิตเราเว้ยที่มันพิเศษไปกว่าสิ่งที่เราอยากให้คนอื่นเขาเห็นถูกไหม
ใช่ถูกต้องใช่ใช่ ใช่ ค่ะแต่ด้วยตัวแพลตฟอร์มมันลงได้อิสระลงแม้กระทั่งแบบคอนเทนต์ที่มัน18บวกได้คนก็เลยค่อนข้างเอาไปทำในเรื่องนั้นซะมากกว่า
อ่า อ่ะคราวนี้พี่ต้องถามเลยคอนเทนต์18บวกมันเริ่มได้ตอนไหน
ต้องพูดว่ากวางอะเรื่องรสนิยมทางเพศเรามีความชอบอยู่แล้วเราชอบเซ็กซี่เรา
โอเค
กับไอเรื่องกับแฟนเราก็เป็นปกติเป็นประจำแต่ว่าเหมือนแบบเรามันห้าว
เป็นปกติ เออไอเรามันก็เก่าซะด้วย
ห้าวด้วยแหละ ห้าวอาจจะเป็นโกลแปลกๆนิดนึงในชีวิตเราอยากเป็นดาวโป๊อยากลองเป็นดาวโป๊สักครั้งในชีวิต
อืม
ชอบอะไรแบบนี้ชอบอะไรแบบนี้ฝันใครฝันมัน
แบบ
ฝันใครฝันมัน
แบบ
คืออยากเป็นครูอยาก
มัน
เอ
เป็นดาวโป๊มันฝันใครฝันมันนี่เขาอยากเป็นดาวโป๊
อ เออ
อยากเป็นดาวโป๊
กูอะสมัยก่อนกูยังอยากเป็นโคโยตี้แต่กูเป็นไม่ได้เพราะขาหนีบกูดำเข้าใจป่ะคำถามที่พี่เจอทำไมถึงอยากเป็นโคโยตี้มึงเคยเห็นโคโยตี้ที่ไม่สวยป่ะมันไม่มีไงมึงมันต้องสวยไงมึงแต่กูเป็นไม่ได้ไงมึงเพราะนี่ไงมึงเข้าใจป่ะ
ที่มันต้องสวย ก็เป็นโกล
เราฝันภาพเราคือเอ้ยเราเลยอยากลองดู
ก็อยากลองดูกวางมองว่ามันเป็นแค่อาชีพหนึ่งเท่านั้นแล้วกวางเอาจริงกวางไม่ได้คิดว่าจะทำตลอดไปด้วยต้องบอกว่าช่วงนั้นกวางอยู่ต่างประเทศด้วยเรารู้สึกว่าเอ้ยก็ไม่น่าเป็นไรถ้าลงคอนเทนต์นี้ที่ต่างประเทศก็ไม่น่าผิดกฎหมายอะไรก็ลงแม่งเลย
เออเออเออ อืม
ก็เลยแบบตุ้มตามไปอีกรอบนึง <laughs> มันแค่อยากทำ
มันก็ห้าวไง
แล้วกวางอยากให้คน subscribe แบบคุ้มค่าทุกราคาที่คุณเข้ามาแบบ
ดูเรา
แล้วบางคนก็บอกว่าชอบคิดว่ากวางทำเรื่องนี้เพราะอยากได้ตังค์บอกไม่บ้านแฟนกูรวยมาก <laughs> แต่เราแค่ชอบทำด้วยกันแล้วเราก็เรารสนิยมคล้ายๆกันก็แบบเพราะก่อนที่มาทำด้วยแฟนยอมรับกวางชอบถ่ายอยู่แล้ว
เออเออ อืม
แล้วเราก็เคยคิดว่าถ้าเราชอบถ่ายคลิปเก็บไว้
อ๋อคือเหมื อนถ่ายแล้วทำไมกูแบบกูไม่ทำสวยๆไปเลยวะอย่างงี้ใช่ไหม
อะไรแบบถ้าเราชอบถ่ายก็ชอบ เก็บไว้ดูแสดงว่าเราก็ชอบไอ้นี่จริงๆดีวะแล้วแบบก็อยากลองดูถูกต้องค่ะ
เพราะฉะนั้นพอทำ OnlyFans ขึ้นมาก็อยากจะเป็นช่องทางที่แบบเก็บงานของเราเอาไว้
ใช่ในช่วงที่เราแบบสวยที่สุดหุ่นดีที่สุดก็แบบอยากเห็นเนาะ
<laughs> กูเก็บไม่ทันแล้ว
จะ ทำตอนแก่มันก็ไม่ทันแล้ว
แต่มันก็กลายเป็นอีกแง่หนึ่งเหมือนกันมันมีทั้งแง่บวกและแง่ลบ
คือกวางอ่ะดันไปคิดว่ากวางทำในที่ของกวางแล้วมันคงไม่น่าหลุดออกไปไหนแต่ประเด็นคือคนมันโดดออกไปเยอะทั้งที่แบบคนที่เข้าไป subscribe มัน
ซึ่งเราก็ห้ามเขาไม่ได้ด้วยใช่ป่ะ
ซึ่งมันผิดกฎหมายป่ะถ้าคนดูดอะ
ถ้าจริงๆทุกคนมีที่มีหนังโป๊ว่าครอบครองในประเทศไทยเราก็ถือว่าผิดอยู่แล้ว คนดูมีไว้ได้ครอบครอง save ไว้ในโทรศัพท์มันผิดอยู่แล้ว
ก็ไม่ได้ละ
ใช่แต่ว่านั่นแหละเราทำอะไรไม่ได้ด้วยของกวางมันก็เทาๆเนาะถามว่ามันไปทำร้ายใครไหมก็ไม่แต่ถามว่าถูกกฎหมายหรือยังมันก็ไม่ถูก ฉะนั้นเวลามีคนดูดไปอ่ะนี่คือปัญหาที่ Sex Creator เจอก็คือเราไม่สามารถจะฟ้องอะไรได้เลย เพราะเวลาเราจะไปฟ้องช่อง Account ที่เอาดูดงานเราไปลงอ่ะมันก็จะบอกว่ามึงไปแจ้งตำรวจสิกูก็จะแจ้งมึงคืนบ้างมึงทำผิดกฎหมายนี่อะไรประมาณนี้
อ๋อคือเหมือนแจ๊เหมือนย้อนกันอะแบบย้อนสอน
ย้อนกันใช่ใช่ก็จะ
ทำไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้เลย
คือแอปมันไม่ได้ช่วยเราในการที่แบบ
แอปไม่ได้ช่วยในการแบบว่าดูดเลยค่ะมันเราจะแคปหน้าจอหรือเอาโทรศัพท์มาถ่ายไว้มันทำอะไรไม่ได้หรอกค่ะ ดังนั้นบางคนเลยแบบส่วนมากที่ทำเป็น sex creator ในไทยก็จะปิดหน้าไม่เห็นหน้า
โอเคเข้าใจละ คราวนี้เราก็จะเจอหลากหลายรูปแบบแหละเจอคอมเมนต์เจออะไรมีแบบพี่ทำอันนี้หน่อยดิพี่มีไหม
<laughs> หมายถึง OnlyFans แล้วเหรอ ส่วนมากก็อาจจะส่งรูปมาให้แบบว่าน้องน้องจุจูแบบว่าให้คะแนนให้หน่อยเขาต้องการความมั่นใจ ต้องการความมั่นใจต้องการแบบเอ้ยของผมโอเคไหมพี่เราก็
แล้วหนูทำไง
cheer up เขาไง cheer up หมดแหละเขาต้องบางคนเขาต้องการความมั่นใจอะไรอย่างเงี้ยเออใช่ใช่ใช่คือสิ่งที่เขา
แค่นั้นสิ่งที่เขาต้องการ
มีบอกให้ใส่แบบชุดมัสคอตแปลกๆป่ะ
ต้องการ ก็มีบางคนบอกว่าแบบใส่แบบว่าถุงมือแพทย์แล้วทำไปด้วยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เอาก็ไม่ได้ทำ <laughs> มันก็มีบางคนที่เขาแบบรสนิยมแบบ
เขาชอบหมายถึงว่าชอบแบบการแต่งกายแบบนี้อะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อะไร มันก็มีคนตดใน OnlyFans แล้วเขาเปิด account ด้วยนะกูได้ตังค์เยอะด้วยนะไปฟังเข้าไป subscribe เพื่อฟังเสียงตดของผู้หญิงคนนี้แต่ว่ามันก็จะมี sex creator บางคนที่แบบเขารับทำคลิปเขาเรียกว่าคลิป custom
ยังไงอ่ะ
แบบว่ารับทำตามรสนิยมของคนที่ request ไปแล้วก็จะจ่ายแบบพิเศษให้คนเดียว
อ๋อเข้าใจแล้วเช่น
ใช
ว่ันนี้อยากเห็นแบบขอใส่ชุดคุณครูได้ไหมครับอะไรอย่างนี้
อะไรประมาณนั้นใช่ค่ะ
คราวนี้วันที่เราบอกว่าฉันจะเลิกทำแล้วมันเกิดอะไรขึ้น
น่าจะเพราะเรื่องคอมเมนต์นี่แหละค่ะเหมือนมันอยู่ทุกที่เลยอ่ะกวางเข้าใจว่ามันต้องมีแต่ไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้แต่แบบ
อืม อืม อืม
แสดงว่าคนมันดูเยอะจริงๆคนมันดูดออกไปเยอะจริงๆเพราะกวางไม่เชื่อหรอกว่าถ้าแค่คนเข้ามาดู
เออ
OnlyFans อ่ะมันจะเยอะทั้งประเทศไม่ใช่หรอกมันคือคนจากข้างนอกที่เขาแบบดูดไปดูเถื่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันมีคลิปหนึ่งที่ก็แบบนั่งลีดกีตาร์ร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนเริ่มไม่โฟกัสสิ่งที่เราทำแล้วเอ้ยไม่ร้องไม่ต้องร้องเพลงหรอกมั้งกลับไปร้องคลางมาดีกว่าอะไรประมาณเนี้ย
อืม อืมอืม อืม อืม พอเราทำสิ่งอื่นมันก็ยังวนให้เรากลับไปสิ่งเดิมอยู่
ยังวนอยู่ ใช่ค่ะ
ตอบคอมเมนต์อีนั้นอะที่บอกว่าไปลองฟัง
ไปให้ไปร้องครางดีกว่า
เอาจริงๆนะกวางไม่ค่อยสู้คนเลยพี่ตอบให้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยวพี่ตอบให้ป่ะ อ่ะเชิญไปร้องที่บ้านนู่นไป ไม่น้องก็ไม่ตอบโต้ไงแต่ว่าไม่ตอบโต้ดีแล้วเพราะว่าเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาเป็นใครเพราะพี่เชื่อว่าเราเดินบนท้องถนนน่ะมันไม่มีคนแม้แต่จะมาทักมาอะไรเราเลย
ว้าว ในชีวิตจริงไม่มีในชีวิตจริงไม่มีเลยไม่มีใครกล้ามาพูดอย่างนั้นหรอก
มันไม่มีหรอก มันมีแต่คนที่อยากระบายผ่านตัวอักษรผ่านตัวหนังสือที่ไม่เห็นหน้ากันถูกป่ะคราวนี้เลิกทำมาแล้วรู้สึกยังไงกับตัวเองนะความรู้สึกก่อน
ตอนแรกกวางมีคนบอกว่าต่อให้เลิกทำมาคอมเมนต์มันก็ไม่หายไปหรอกแต่ว่าจริงๆมันหายไปนะ <laughs> มันหายไปนะก็ประหลาดใจเหมือนกันไม่คิดว่ามันจะหายไปไวขนาดนี้หายไปไวค่ะ
หรอ ทั้งใน IG ด้วย
ใช่ใน IG ด้วย
แล้ว OnlyFans นี่เราปิดไปยังคะ
ก็ไล่ลบคอนเทนต์ที่เป็น18บวกออกไปหมดแล้วค่ะต่อให้มันรู้แหละว่าลบไปมันก็ไม่หายไปหรอกแต่ว่าอย่างน้อยเรารู้สึกว่าได้เคลียร์ให้มันแบบรู้สึกดีกับ
ในพื้นที่ของเรา
กันในพื้นที่ของเรา
คือต้องบอกว่าอีกคนหนึ่งอะที่ยืนข้างเรามาตลอดเลยก็คือแฟนเพราะว่าทำด้วยกันเขามีเจอคอมเมนต์แบบอะไรไหม
ผู้ชายไม่ค่อยเจอในอุตสาหกรรมการทำเป็น sex creator นี่เป็นเรื่องที่กวางก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้ชายโดนน้อยกว่าผู้หญิงหรือแทบจะไม่โดนเลยผู้ชายมันกลับกลายเป็นว่าโหยดูเท่เว้ยอะไรอย่างเงี้ย
แล้ว แต่พี่นี้อยากรู้ว่าตอนที่หนูโดนคอมเมนต์เยอะแฟนมีบอกไหมเฮ้ยเธอเลิกทำไหมไม่เอาไหม
เขาอะแล้วแต่กวางเอาที่กวางไหวมันมีช่วงที่กวางไหวแล้วกวางก็ชิลแต่ว่าพอช่วงที่กวางไม่ไหวเขาก็บอกว่าถ้าอยากเลิกก็เลิกเพราะไงเขาก็อยู่ข้างๆอยู่แล้วเพราะว่ากวางคบกับแฟนคนนี้ก็9 ปีแล้วนะแล้วกวางทำ OnlyFans มา3 ปีคือเราก็อยู่ด้วยกันมาตลอด แล้วก็ไม่ได้คิดว่าถ้าเลิกต้องเลิกกันฉะนั้นจะไม่มีคำถามว่าคิดว่าผู้ชายคนอื่นจะมารับได้ไหมไม่ได้คิดเลยว่าเราไม่คิดว่าจะเลิกอยู่แล้ว
เพราะว่าเขาคบกันมายาวมาก
คบกันมานานแล้วค่ะอยู่แล้ว
คราวนี้ณวันนี้คนได้เห็นกวางเดียร์ลองในรูปแบบไหน
ตอนนี้เป็นสตรีมเมอร์เหมือนเดิมค่ะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ใน YouTube ทำ ASMR กล่อมนอน ช่วงนี้คนก็จะได้เห็นก่อนในมุมนั้น
อ่ะ อันที่หนึ่งอันที่สอง
อาจจะเป็นเรื่องร้องเพลงเขากวางคิดว่าปีนี้ก็อาจจะอยากทำเพลงของตัวเอง
ไปซื้อของกัน ทำเองโดยที่ไม่มีค่ายเลยถูกไหม
อันนี้ยังดูอยู่ค่ะเพราะว่าก็มีค่ายติดต่อมาบ้าง
ก็ถือว่าเป็นเดียร์ลองสมชื่อว่าลองอะไรมาแล้วบ้างเนี่ย
หนูว่ากวางก็ชอบลองไปเฉยๆคนไม่เชื่อเลยว่ากวางแบบแค่อยากลองทำไปเรื่อยๆคนมักจะมองว่าการที่กวางแบบมาทำ
ลองแม่งทุกอย่างเลย
OnlyFans คือแบบไม่มีทางเลือกชีวิตตกอับต้องการเงินคือแบบมันอาจจะดูไม่สมเหตุสมผลแต่ว่ามันเป็นอย่างที่เราพูดจริงๆเราแค่อยากลองการที่เราลองอะไรพวกนี้เราไม่ได้เสียอะไรไปกวางก็ยังร้องเพลงเพราะเหมือนเดิมกวางก็ยังเก่งเหมือนเดิมน่ารักเหมือนเดิมกวางไม่ได้รู้สึกสูญเสียอะไรไปเลย
ครอบครัวล่ะ support เรายังไงบ้าง
โอ้คุณพ่อคุณแม่เขาค่อนข้างเข้าใจว่ากวางดูแลตัวเองได้แล้วกวางก็เป็นคนตั้งใจทำงานอยู่แล้วถึงแม้เรื่อง OnlyFans เป็นเรื่องที่ไม่น่าไปตั้งใจทำแต่กวางก็ตั้งใจทำ <laughs> ซึ่งเขาก็ยินดีต้อนรับกับ
เขาเคยมีห้ามลูกไหม
ไม่ได้ห้ามแต่เขาเอาบอกว่าเอาที่ลูกสบายใจเอาที่กวางไหวแต่ถ้าวันไหนไม่ไหวก็ พัก
เขาได้เห็นคอมเมนต์เห็นงานเราเห็นอะไรอย่างงี้ไหม
เขาก็ส่วนมากก็จะเห็นคอมเมนต์ค่ะเห็นคอมเมนต์แต่เขาก็สู้นะเขาก็เม้นสู้เหมือนกัน <laughs> เม้นสู้เม้นสู้เม้นแบบปกป้องอะไรอย่างเงี้ย
โอ้เม้นคืน เม้นสู้ น่ารักจังเลย
แล้วเอ็มก็มีคนมาคนนึงมาแบบเหมือนมาด่าเพราะว่ากวางก็แบบมึงเอาหวังเหรออะไรแบบกวางก็เลยไปเม้นบอกนี่พ่อกู <laughs> มึงใจเย็น
กับพ่อกูมึงยังเอาเลยมึงยังล่อพ่อกูเลย
<laughs> นี่พ่อกู
กับแฟนอ่ะ
ครอบครัวแฟนน่ารักมาก กวางโชคดีมากพ่อแม่แฟนน่ารักที่สุด เวลากวางไปหาท่านที่บ้านนะเขาก็จะรู้ว่าแบบกวางน่ารักมีกาลเทศะเข้ากับผู้ใหญ่เข้าทุกคนได้ ส่วนงานก็คืองานกวางไม่เคยเอาความเซ็กซี่เอาอะไรมาเจอที่บ้านเลย
พี่มองว่าเขามองที่ตัวตนมากกว่า แล้วก็คนที่อยู่ด้วยกัน 24 ชั่วโมงจะเข้าใจกันมากกว่าคนที่เห็นอะไรเพียงแค่แบบแว็บเดียว คือเห็นจากผลงานแว็บเดียวแล้วไปตัดสินเขาแล้วว่าเขาต้องเป็นคนอย่างนั้นเป็นคนอย่างนี้ ซึ่งหลายคนมากนะที่เราเจอที่เป็น sex creator เช่นพี่แนท คือเขาเป็นคนปกติมากแล้วเวลาเราคุยกันอ่ะเขาเป็นคนที่คุยพูดจาอะไรน่ารักหมดเลย แบบพูดเป็นหลักเป็นการมีสาระหมดเลย ถ้าเราดันไปมองเขาแว็บเดียวเราอาจจะตัดสินเขาไปแล้วอะว่าเอ้ยเขาต้องเป็นคนอย่างนี้แน่เลย เพราะฉะนั้นมึงอย่ามองใครแว็บเดียวเพราะวันนี้เราคุยพี่คุยกับกวางพี่ไม่รู้สึกว่าพี่จะต้องไปมองไปโฟกัสกับสิ่งเหล่านั้นที่หนูทำมาเพราะมันอาจจะเป็นความชอบของหนู ซึ่งทำกับแฟนหนูด้วยมึงไม่แล้วยังไงแล้วกูพูดอะไรได้กูคนนอกถูกป่ะในเมื่อคนสองคนเขาตกลงกันว่าเขาจะทำกูไม่ได้ไปสมัครสมาชิกอะแล้วเสือกอะไร
พี่กดแน่หนูแล้ว
ไม่ใช่ก็พี่ก็พูดไม่พี่พูดให้ฟังเพราะว่าคนมาในรายการพี่อะคนชอบพูดว่าเออพี่นี้เข้าข้างเข้าข้างเพราะว่าเขาคือแขกรับเชิญเปล่า แต่กูมองด้วยความเป็นมนุษย์จริง ๆว่าในเมื่อมึงไม่ได้สมัครสมาชิกอะมึงก็ไม่ต้องไปว่าเขา
ใครใครดูก็ดูใครไม่อยากดูก็ไม่ต้อง
ถูกแค่นั้นแหละ สุดท้ายให้พูดหน่อยเพราะว่าพี่เชื่อว่ายังมีหลายคนที่แบบมีรสนิยมแบบเดียวกันเนาะแล้วแบบมีการแบบเอ้ยอยากหนูก็อยากทำบ้างอยากพูดถึงแบบ sex creator รุ่นต่อๆไปที่กำลังจะขึ้นมา
โหข้อดีหนึ่งโอเคเราได้ทำตามรสนิยมของตัวเองเป็นความชอบสองอะเรื่องรายได้ดูแลตัวเองได้ต้องยอมรับว่าเงินตรงการเข้ามาทำเรื่องนี้มันค่อนข้างแบบมาได้ง่ายจริงๆแต่ว่าไม่ใช่ทุกคนที่มาทำแล้วจะปังเหมือนอาชีพนักร้องเรามีนักร้องเยอะมากมายเหลือเกินและใช่ว่าทุกคนแบบจะมีงานเยอะจะมีรายได้เยอะเท่ากันแล้วก็เรื่องของ
แต่พี่ว่าลูกต้องเจอ
digital footprint อันนี้ก็สำคัญอยู่ไปตลอดอาจจะต้องยอมรับเรื่องนี้
ข้อเสียเยอะกว่าข้อดี
ข้อเสียเยอะกว่าข้อดีข้อเสียเยอะกว่าจริงๆกวางไม่ได้ fierce ถึงขนาดแบบว่าทุกคนทำทุกคนมีสิทธิ์ในร่างกายของตัวเองกวางก็มาบอกข้อดีข้อเสียคิดว่าเป็นตัวอย่างเป็นอุทาหรณ์ละกันก็แล้วแต่คนจะมอง
ณวันนี้เรียกกวางเดียร์ลองว่าอาชีพอะไรดีตอนนี้
เป็นแค่อินฟลูเอนเซอร์ละกันจ้ะ
โอเค
ท่านหนึ่ง
ก็รอติดตามแล้วกันเนาะใครนอนไม่หลับเจอเขาได้ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกแหละเดียร์ลองก็คือลองมาหมดแล้ว อะไรดีอะไรไม่ดีเขาก็พูดตามตรงแหละว่าข้อดีข้อเสียมันจะเป็นยังไง คิดว่ารับไม่ไหวอย่าทำแล้วกัน เพราะตัวเขาเองเขาก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะลบอดีตหรอกแต่คืออดีตอ่ะมันก็ให้มันเป็นอดีตไปแล้วกันในทุกช่วงวัยอ่ะพี่นี้เชื่อว่าความคิดเรามันจะเปลี่ยนไปทุกวัยเนาะกวางก็ยังไม่รู้หรอกอนาคตอยากทำอะไรแบบอยากจะไปในแนวทางไหนก็ลองติดตามแล้วกัน แต่ว่าติดตามเขาก็รักเขาที่เป็นตัวเขานี่แหละเนาะ
แต่ก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง ขอบคุณทุกคนที่ใส่ใจ แต่กวางแค่อยากบอกว่ากวาง
ขอบคุณทุกคนที่เสือก
กวางไม่ใช่คนไม่ดีนะ กวางน่ารักจริงๆอาจใจดีกว่าหนูนิดนึงเรื่องคอมเมนต์บางทีมันก็แรงไป
นั่นแหละวันนี้ขอบคุณกวางเดียร์ลองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
โชคดีไม่เป็นซึมเศร้า
โอ้ยพี่กวางเกือบกวางเป็น
จริง
panic เฉยๆมีช่วงนึงเป็น panic แบบว่าไม่กล้าออกไปข้างนอกไม่กล้าเจอคน
กลัวว่าคนเขาจะแบบมาว่าเรา
กลัวบางทีคน มาถ่ายรูปอะเราแบบพี่เขาจะถ่ายรูปเราเอาไปล้อหรือเอาไปด่าเนี่ยปะวะเมื่อก่อนกวางไม่รับงานเลยนะกวางไม่มาแบบใครมาชวนมาสัมภาษณ์กวางไม่มาเลย
กลัวหมายถึงว่าช่องเขาจะเจอคอมเมนต์ไม่ดี
ช่องเขาจะเจอคอมเมนต์ไม่ดีเราไม่อยากแบบเอาตัวเองแบบไปทำให้เขาแปดเปื้อนเรากวางคิดอย่างนั้นเลยนะ
ไม่เป็นไรถ้าคอมเมนต์ไม่ดี ทางทีมเราฟ้องอยู่แล้วค่ะ กำลังจะพิมพ์ใช่ไหมกำลังจะเม้นใช่ไหมชะงักไว้พวกมึงชะงักไว้
เรื่องไปต่างประเทศแบบกวางเกลียดประเทศไทยอะไรอย่างเงี้ยไปไม่กลับกวางแบบเหยียดกวางไม่ใช่
เออ เออ
ณเวลานั้นโอเคเราทำเรื่องนี้ในไทยอาจจะไม่เหมาะเดี๋ยวเราลองไปทำอยู่ที่ต่างประเทศก็ได้ไม่ใช่ว่าเรารังเกียจประเทศแล้วอยากจะย้ายหนีคนพูดเรื่องไม่จริงแบบกวางเคยได้ยินแม้กระทั่งคนแบบไปเม้นต์น่ะบอกว่าที่กวางเลิกทำอ่ะเพราะว่ากวางท้องแล้วแฟนกวางเอากวางไปขายที่จีนเฮียพี่แบบพี่คนเรามันเป็นบ้าได้ขนาดนี้เหรอคนมันทำแบบนี้เยอะมาก
อืม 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 เขียนนิทานเขียน
คือไปเรื่อยไปเปื่อยเป็นตุเป็นตะแบบ
โอ้ละคร
เป็นแพนด้าเหรอ
หนูงงแบบอะไรวะเนี่ย
ตอนนี้แฟนเครียดอยู่นะแฟนนี่เรือเรื่องอะไรเธอ อย่าลืมนะคะดูคลิปนี้จบแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ช่อง One Playground และดูคลิปอื่นได้ตรงนี้จ้า